ครับสวัสดีครับอยู่กับผมแฮ็กบ่าวดอยครับผมโอ้โห ลอยฟ้าครับรถลงข้างถนนครับเดี๋ยวพาไปดูครับชันมากเลยครับ ผมจอดรถข้างบนครับ ตรงโค้งนี่พอดีเลยครับ เดี๋ยวพาไปโบกรถช่วยพี่เขาครับ ชันมากเลยครับโอ้โห รอบครับ ดูครับ ดูครับ หลวงจะบอกขึ้นพิเศษแล้วครับฟรีทิ้งเนาะไม่ขึ้นนะครับโอ้โหไม่ใช่ธรรมดานะครับชันมากเลยนะ
นี่เราที่โค้งงานตัว
โอ้โหเนาะ ไม่ใช่ไม่ชันเนาะโอ้โห ดูครับ ดีหัวไม่โดนอะไรนะครับดูครับโอ้โห ดึงขึ้นไหมลุง ถ้าดึงขึ้นไหม
เดี๋ยวเขา ตามรถเกตมาดึง
อ๋อเนาะ ดีรถไม่เยอะเนาะลุงเนาะ โอ้โหกว่าจะได้แต่ละเที่ยวเนาะอันตรายเนาะลุงเนาะ ผมก็จอดรถข้างบนนั่น โอ้ยโบกรถให้ตรงนี้
ถอยหลังมันก็ ถอยหลังมันถอยไม่เข้าแล้วหน้ามันลอย
ครับ มันชันด้วยเนาะโอ้
เนี่ยชันสุดแล้วตรงนี้
โหหลากเลยดีเอาอยู่
ชันตรงหรือเลี้ยวน้อยไม่เป็นไรมันเลี้ยวขวาหักศอกไง
ดูครับโอ้โห ชันมากๆเลยครับ รถลูกลงครับโอ้ไม่เป็นไร ดีลงไม่เยอะเนาะโอ้ ดูครับโอ้โหล้อลอยแล้วครับ โอ้
ได้ยังก็กำลังแม็กมันเลยไม่เยอะ
โอ้
ไม่เลยอันนี้ไม่เลยอ่ะ
เดี๋ยวมาดูว่าแกจะเอาขึ้นยังไงครับโอ้
มาถึงนี้มันก็ดีอยู่ใช่ไหมล่ะ
โอ้ ดันท้ายมาแล้วเนาะพี่เนาะโอ้โห
ก็เลยไล่กลุ่ม
ดู
ก็โทรแต่ลูกพี่กลัวไปเลย ก็เลยชาก็เลยชากับพี่เอาให้ถอดเลยนะ
โอ้
ใช่ถอยมาแล้วเดี๋ยวไม่ไปนะก็ดูเลยนะ
โอ้
ฮะ นี่ถ่ายมั้งเอารถเกตดึงเลยเอารถเกตดึงทีเดียวไปก็ไป
อ๋อมันลงไม่เยอะ
ไปไม่เป็นไร
ลงไม่เยอะเท่าไหร่ครับ
โอเคมาเราเนี่ยโอเค
โอ้โห ดีลุงแก้วอยู่เนาะครับโอ้โห ขนาดฝีมือยังขนาดนี้เนาะโอ้โห
ล้อไม่
โอ้ข้างบนนั่นนะ
ไม่ถึงมัน
ถึงเสาไฟไหมลุงไปถึง
ถึงแล้วนะถึงเสาไฟแล้ว
เนาะถอยลงมานี่ครับนี่มานี่มานี่โอ้ โอ้ตรงนี้เนาะเป็นเหวด้วยครับ ตรงนี้โอ้โห
โอ้ย
ลุงแกสุดยอดจริงๆครับ
ปีก่อนนี้ก็ตายปีก่อนก็ล่วงลงไปข้างล่าง
ก็มีรถร่วงครับเดี๋ยวพาไปดูครับ ลึกไม่ลึกครับโอ้
ปีนี้
ดูรอยครับ
ปีนี้ไม่ตาย
นี่รอย โอ้ลึกนะครับเนี่ย ดีลุงแกขับฝีมือครับ ถ้าไม่งั้นนี่โห เอาไม่เข้าเนี่ย ดูลุงครับ ฝีมือฝีมือครับ เดี๋ยวมาคอยดูรถเกตลากขึ้นครับโอ้
แต่สังฆานี่มันขึ้นเกียร์พิเศษจริงนะแต่มันเป็นทางตรงอย่างนี้นะ
ดูครับ
โอ้เรียกมอทางร้องอ่ะ มันเป็นทางตรงอย่างนี้มันไม่ได้บิดอย่างนี้เนี่ย ปีนพวกเกียร์จริงอ่ะ ใช่
ผมเห็นเขาลงคลิปบ่อยอยู่เนินช้างร้องลุงดังเนาะเนินช้างร้องผมเห็นเขาลงคลิปบ่อยอยู่
อันนั้นมันไม่บิดมันทางนี้มันตรงแบบนี้ไง
ที่ว่า นั่นแหละ อันนี้หนักกว่าเหรอลุงหรืออันนู้น
อันนี้มันบิดไปดิ
อ๋ออันนี้บิดเนาะบิดโค้งครับ ลุงแกบอกโนนสังขะมอสังขะก็ผ่านมาแล้ว
ขึ้นไม่ได้ว่ามันฟังอยู่
มอตรงครับอันนี้มอโค้งด้วยครับดูครับ ลื่นนะครับ หางแกสั้นด้วยเนาะหางแกถอยไปข้างหลังนะครับ โอ้ ฝีมือมากเลยครับลุงครับ จริงๆได้เอาไม่อยู่เลยครับ พาไปดูข้างบนครับ โอ้ แกบอก โอ้ตามรถเกตแล้วครับน่าจะลากขึ้นครับโอ้ตรงนี้เละหมดเลยครับดูครับ โอ้โหรอยถลายครับ ยอดจริงๆครับ ดูครับ ดูครับชันไม่ชันครับ ผมนี่ อย่างสุดเลยครับแกถอยจากตรงนี้เลยครับลงไป ตรงข้างล่างนู่นครับ ดูครับ เดี๋ยวโบกรถให้แกหน่อยครับ ดูครับ ชันไม่ชันครับดูเอาครับ โอ้ ชันมากเลยครับ ขนาดรถเปล่านะครับเนี่ยรถโม่ครับยังเบาครับดูครับ โอ้โน่นครับโอ้ชันมากเลยครับ ดูครับโอ้ ชันจริงๆครับดูครับ อย่างชันเลยครับ เดี๋ยวผมไปโบกข้างบนให้พี่ ดูครับรถหนักครับ ต้องได้โบกครับไม่โบกไม่ได้ครับ จอดก่อนจอดก่อน จอดก่อนจอดก่อนพี่จอดก่อน จอดก่อน โอ้โห มาพี่มา ลดลงลดลงลดลงพี่ ลดลง
รถพยาบาลตามหลัง
เฮ้ยรถเทรลเลอร์พี่ เทรลเลอร์ลงข้างหน้าเนี่ย
รถพยาบาลอยู่ฝั่งนี้นะ
เดี๋ยว
ทางด้วย
อ๋อครับครับครับ เบาพี่เบา มีคนโบกรถแล้วครับ มีคันเดียวไว้เหรอครับ เป็นอาสาสมัคร1 วันครับ ช่วยกันได้ก็ช่วยกันไปครับ เป็นอาสาสมัคร1 วันครับ ไปไปไป โอ้โห อย่างแรงเลยครับมอไซค์ครับ ผ่านครับผ่าน ดูครับขนาดรถกระบะขึ้นยังขนาดนี้ครับ ดูครับ อย่างชันเลยครับ ไปเลยไปเลยครับ มา รถเกตมาลากแล้วครับดูครับขึ้นไม่ขึ้นครับ วัยรุ่น50 500ครับลงรถครับดูครับ เป็นกำลังใจห่างดีกว่าโบกรถช่วยลุงนะครับ ดูกันว่าครั้งเดียวขึ้นไหมครับ ดูครับหลุมรถข้างล่างนะครับ ไม่ใช่ตื้นๆนะครับเนี่ยชันนะครับ ดูสลิงลากครับ ดูสลิงครับใหญ่มากเลยครับ ดูครับเกาะติดครับ มาแล้วโล่งครับเดี๋ยวบวกรถครับ ให้ไป เดี๋ยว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  ลากรถลากรถพี่ถอยสักหน่อยหน่อย
ถอยขึ้นไปก่อนเขาจะดึงรถ โอ้ ขอยัดตัววิ่งไปดิ
ถอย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 พี่ถอยถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน มีเสียนุครับ จราจรติดขัดหน่อยครับ เออปิดเลยทีเนี้ย บอกเสียนุปิดเลย ปิดเลยพี่ปิดเลย ปิดเลย เอ้าปิดถนนแล้ว เจ้า ดูครับขึ้นไม่ขึ้นครับ50 500ครับล้มรถครับ เป็นมอนี้ไม่ใช่ธรรมดานะครับดูครับสลิงเป็นไงครับ โอ้โหแรงมากเลยครับ โอ้ มาแล้วมาแล้ว โอ้โหอยากแรงนะครับ โอ้ สุด ดูครับอ๋อลุงสบายใจแล้วขึ้นได้แล้ว แรงมากนะครับ ไปลงไป ไป โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งสำหรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆครับคลิปนี้ได้ช่วยแล้วครับก็ตกใจแล้วสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ